เต็มตัวก็ประมาณนี้เลยทุกคนกล่อง Grab ฤกษ์งามยามดีค่ะทุกคนกล่อง Grab ของเรามาส่งแล้วนะคะ เป็นการแกะกล่องของ Grab แล้วก็เสื้อ Grab ที่เราสั่งมาใน Grab Shop นะคะ อันนี้เราจะไม่ได้สอนวิธีนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เรามาแกะกล่องให้ทุกคนดู อันนี้จะเป็นกล่องไซส์กลางนะคะ แล้วก็ เป็นเสื้อไซส์ 2XL นะคะที่ มันเหลืออยู่ตอนนี้นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าเราจะใส่ได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยนะคะ ว่าเราต้องประกอบมันยังไงนะคะทุกคน เสื้อ 2XL นะคะ เราจะซื้อเป็นแบบแจ็คเก็ตนะคะทุกคน รู้สึกสีมันจะอ่อนลงกว่าเดิมหรือเปล่า เนี่ยเรารู้สึกว่าสีตรงเนี้ย เมื่อ2 ปีที่แล้วที่เรา ซื้อมาตัวนี้มันไม่ได้อ่อนขนาดนี้นะว่าสีตรงเนี้ยมันอ่อนลงไปเยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูขนาดอก นี่เขาตัวใหญ่ขึ้นขนาดที่ใส่ 2XL แล้วรู้สึก ใช่ไหม เราว่ารุ่นเก่าๆอ่ะ เสื้อผ้าดีกว่านี้นะคะ นี่เราสั่งกับ Official นะคะทุกคนเราไม่ได้ไปสั่งจากข้างนอกนะคะเราสั่ง Official เลย อันนี้ก็ บางลงด้วยนะคะ ไม่เสียดายเนาะเราไม่มีไอตัวเก่าให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าขายกินไปหมดแล้วนะคะ ก็โอเคค่ะ ไซส์ 2XL ค่ะทุกคน ว้าว เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จสรรพนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปประกอบกล่องกันก่อนนะคะ เขาก็จะมีพวกนี้มาให้นะคะ มีโครงมาให้ด้วยทุกคน คิดว่าน่าจะต้องเอาฟิวเจอร์บอร์ดยัดด้านใต้นี่นะคะทุกคน ต่อโครงก็มันจะมีขนาด3ขนาดนะทุกคนก็คือยาวสุด แล้วก็ ตัวกลางนะคะ แล้วก็ตัว สั้นสุดนะคะ เราก็เอายาวกับสั้นน่ะ เป็นฐานทุกคน ก็คือตัวกลางอ่ะเอาไว้เป็นตัวตั้งทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนยาวสุดกับสั้นสุดก็ทำประมาณนี้แน่อย่างละ1อัน พอเข้าใจไหมคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนดูอีกที ขั้นตอนนี้อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะคะทุกคน มันจะมีฟิวเจอร์บอร์ดมา1แผ่นใช่ไหม เราเอาฟิวเจอร์บอร์ดสอดเข้าไปด้านใต้นี้นะคะ ก็สอดเข้าไปได้เลยนะคะ แน่นๆนะทุกคน พอเรายัดเข้าไปใส่มันก็จะแข็งๆประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็พยายามยัดให้มันได้นะคะ ตรงใต้มันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่นะคะ แล้วส่วนโครงนะคะ เราก็ประกอบประมาณนี้เลย ก็ตามจุกเลยนะคะทุกคน ไอ้ที่จุกสูงๆเราจะเอาไว้เป็นตัวตั้งนะคะ ประกอบแบบนี้จะง่ายกว่านะคะ ยาวแบบว่ายาวสุดกับสั้นสุด แล้วก็ตรงกลางก็เอาไว้ตั้งทั้งหมดเลย บอกให้ทุกคนอย่างหล่อครับ แอบน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่ากล่องเราค่อนข้างที่จะยับเลยนี่อ่ะใส่ไปประมาณนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะที่ มันสามารถใส่ได้แค่ ช่วงตรงกลางเนาะลองสะพายดู แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้วิ่งมา2 ปีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เครดิตก็ถูกตัดแล้วด้วย ติดลบ 199 บาท คือการสมัครใหม่อีกรอบนึงนะคะ เราต้องเสียค่าธรรมเนียมตรงนี้ด้วย แล้วก็ในกระเป๋าเครดิตก็มีอยู่ 380 ร้อยเดี๋ยวเราจะมาวิ่งให้ทุกคนดูอีกที คิดว่าเราจะใส่แบบนี้ไปรับงาน